สวัสดีเจ้า วันนี้มาเจอกันในเพจ อ่าแฮปปี้บรรณาหลังคาสีส้มนะเจ้าเนาะวันนี้ ก็จะพาทุกคนนะเจ้าไปชมธรรมชาตินะเจ้า ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะเจ้า <laughs> อันนี้ก็บรรยากาศบ้านครูหนูนะเจ้า อันนี้มาเจอกันอีกเพจหนึ่งนะเจ้าเห็นก็ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะเจ้า โอ้บรรยากาศสวยงามมากนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ อ้าวแป๊บนึงนะคะ อะไรเอ่ยแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไม่เห็นอะไรเลย หมอกหมอกหมอก แป๊บหนึ่งนะคะ เอ โอ้ของจริงสวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณพระอาทิตย์นะคะ ที่แบบ ส่องแสงสว่างให้พวกเราทุกคนทั่วทุกมุมโลกนะคะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ เวลาที่เราแบบ ออกมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เหมือนที่คุณนูออกมาทำความดีอะเนาะ <laughs> ความดีของเราเองนะคะ เรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เราทำเรารู้ว่าพลังงานของเราเนี่ยมันส่งไปถึงทั่วทุกซอกมุมโลกเลยนะคะ ฉะนั้นแล้วคุณต้องรู้จักขอบคุณนะคะ และรู้เลยว่าคุณก็เป็นเหมือนพระอาทิตย์นั่นแหละค่ะ พระอาทิตย์นะคะเขาก็ทำหน้าที่ของเขาในทุกวันนะคะ มีบางคนก็ <coughs> ไม่เห็นคุณค่าเนาะเพราะว่ามันเป็นเหมือนเรื่องปกตินะคะ เพราะว่าเราก็เห็นพระอาทิตย์ขึ้นกันอยู่แล้วทุกๆวันใช่ไหมคะ แต่ในวันนี้แบบมีความรู้สึกว่าพระอาทิตย์ ก็เป็นเรื่องปกติอ่ะคนที่ไม่เห็นคุณค่าก็คือเฉยๆธรรมดานะคะ แต่คนที่แบบทำงานอยู่กลางแจ้งหรือว่าอะไรก็จะรู้สึกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นมาทำไมร้อนอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็คนที่แบบเห็นคุณค่าก็จะมีความรู้สึกว่าอุ้ยถ้าไม่มีพระอาทิตย์ฉันคงแย่มากเลยอะไรแบบนี้นะคะ นั่นแหละเวลาที่คุณทำอะไรแล้วก็ตามนะคะ คุณก็ต้องทำตัวให้เป็นเหมือนพระอาทิตย์ยามกลางวัน แล้วก็ทำตัวให้เป็นเหมือนพระจันทร์ยามกลางคืนนะคะ อันนี้ บรรยากาศบ้านนาโอเลี้ยงนั่งยังคะนะ <laughs> เต้าหู เต้าหูอยู่ทางนู้นเนี่ยจะพระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าแล้วนะคะ ทุกคน บรรยากาศบ้านคุณนูนี่สดชื่นมากๆเลยค่ะทุกคนมันแบบ มันทำให้เรามีความสุขมากๆเลยนะคะ คุณนูก็เลยตั้งเพจนี้ขึ้นมานะคะ ไม่รู้ว่า อ่ายังไม่อ่าว่าจะยังไงเนาะแบบว่าก็เพิ่งเริ่มต้นเราเราดีนะคะ ที่แบบว่าเราเราเริ่มทั้งๆที่ยังไม่พร้อมเรายังไม่ต้องรอ perfect นะคะ ว่า สถานที่แห่งนี้มันจะเป็นยังไงต่อไปบางคนแบบ อ่าอยากจะมีกิจการหรือว่าอยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างพระอาทิตย์ตกตกไปแล้วตกไปแล้ว <laughs> เราให้แบบตกแต่งร้านก่อน หรือว่าบางคนที่อยากจะออกหน้ากล้องก็รอให้ฉันสวยก่อนนะคะครูนูไม่เคยรออะไรให้พร้อมค่ะถ้าเราคิดอะไรได้ เรารู้ว่าการเริ่มต้นนะมันก็เริ่มตั้งแต่ศูนย์ทั้งนั้นเลยค่ะ ถ้าเราไม่เริ่มตั้งแต่ศูนย์คุณก็ไม่มีทางที่จะไปถึงหนึ่งร้อยได้เลยนะคะ ฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะคะ คุณนูจะให้ชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามเนาะแล้วก็ จงแบบว่าทำต่อไปนะคะทำตั้งแต่ที่ยังไม่พร้อมนี่เลยนะคะ สวัสดีสองล้านคนที่เข้ามาชมครูในวันนี้ อันนี้ก็เรามาเข้ามาเจอกันในเพจบ้านนาหลังคาสีส้มนะคะ บ้านนาหลังคาสีส้มอยู่ฝั่งนี้มีสองหลังนะคะ อยู่บ้านนา อันนี้ก็มีกระท่อมน้อยเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ ทุกคน อีกหน่อยกระท่อมน้อยสองหลังนี้จะเป็นกระท่อมน้อยพันล้านนะคะ อ่า นี่บ้านคุณนูแล้วก็มีหลังคาสีแดงนะคะ โซนนี้ก็มีอยู่บ้านอยู่สามหลังนะคะ สี่หลังเนาะหรือห้าหลังนะคะ แล้วก็แบบทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันมีความสุขมากเลยนะคะคุณนูเมื่อก่อนก็ไม่เคยได้อยู่บ้านเลยนะคะ ก็ไปทำงานเป็นแรงงานไทยอยู่ไต้หวันตั้งสิบสองปีนะคะ และพอทีนี้เราได้กลับมาอยู่บ้านมันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าทำไมฉันโคตรโชคดีจังเลยที่ได้มาเจอโลกออนไลน์นะคะ พอเจอก็กระโดดขึ้นมาเลยค่ะ เหมือนว่าเราได้เจอบันไดของความสำเร็จของเราแล้วนะคะ เลยขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องรออะไรอ่ะ ขึ้นมาเลยนะคะ ถ้าคุณเดี๋ยวเดี๋ยวคุณนูให้ดูหน้าคุณนูด้วยเนาะจะได้เห็นหน้าสวยๆของคุณนู <laughs> อ่านะคะ นี่เห็นไหมคะ บรรยากาศบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ทุกคน ใครที่เข้ามาชมย้อนหลังนะคะ เพจนี้ก็ยังไม่ค่อยมีใครรู้จักเนาะก็อาจจะเห็นคุณนูแบบ ไม่เยอะนะคะ ฉะนั้นแล้วคุณนูก็มาส่งธรรมชาติยามเย็นให้ทุกๆคนได้เห็นนะคะ เห็นไหมคะ บรรยากาศแบบดีมากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนได้แบบได้ รับพลังธรรมชาติไปด้วยกัน เพราะว่าถ้าเราแบบแบบไม่ได้อยู่บ้านหรือว่าเราทำงานต่างจังหวัดต่างอำเภอบ้างคะ เราก็ มีความรู้สึกว่าฉันอาจจะ ไม่รู้ที่จะไปเจอธรรมชาติที่ไหนนะคะ ถ้าเราได้มาเจอกันก็หมายความว่าคุณก็จะได้รับพลังกับคุณหนูนี่แหละค่ะ คุณหนูก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่มีความใฝ่ฝันว่า วันหนึ่งฉันจะต้องกลับมาอยู่บ้านแบบนี้นะคะ ได้มาอยู่ดูแลครอบครัวมาอยู่ดูแลแม่นะคะ และคุณหนูเป็นคนหนึ่งที่รักหมารักแมวมากๆเลยค่ะ ก็เลยแบบมีความรู้สึกว่า อุ้ยมันเป็นอะไรที่โชคดีที่เราได้เจอออนไลน์ เราจะได้อยู่แบบ ดูแลครอบครัวของเราอะครอบครัวของเรานี่รวมทั้งน้องหมาน้องแมว เหตุนี้มันก็เป็นเหมือนว่า เป็นอะไรของเราที่แบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะ อันนี้พาเดินมาตั้งไกลเลยนะคะ พาดูมามาดูกองฟาง มีคนเล่นว่าวกันอยู่ด้วยนะคะ อ่า งั้น เดี๋ยวก็ชมบรรยากาศกันไปแค่นี้ก่อนเนาะ แล้วก็ยังไงก็มาเจอกันใหม่นะคะ คุณก็จะออกมาส่งพลังใจให้กับทุกๆคนในทุกๆวันนะคะ เห็นไหม บรรยากาศบ้านนาก็จะประมาณนี้นะคะ มีฟางอัดก้อนด้วยนะคะ ใครสนใจก็ทักสอบถามคุณนูได้ <laughs> คุณนูไม่ได้ขายนะคะ แต่แบบโฆษณาให้เขาเนาะ อ่า เห็นไหมคะ คุณนูว่ามันมัน มันแบบโคตรโชคดีอะไรแบบนี้เนาะ เราเกิดมาทำไมถึงได้โชคดีอะไรแบบนี้นะคะ ใครจะว่ายังไงก็ตาม แต่ว่าเราก็มีความสุขของเรานะคะ ทุกคน อยู่ใกล้ธรรมชาติก็ดีแบบนี้แหละนะคะ ใครจะดีไม่ดีกับเราไม่รู้อะแต่เราดีของเราเนาะ <laughs> มันเป็นความสุขนะคะ ทุกคน อ่า ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวมาเจอกับคุณนูได้ใหม่นะคะ ใครที่แบบอยากจะรู้เกี่ยวกับการสร้างตัวตน การทำเพจนะคะ ก็ไปติดตามครูนูได้นะคะ มีคนเล่นว่าวด้วยนะคะ อ่า ไม่เห็นเลยเนาะ เห็นไหมคะ เห็นว่าวไหม อ่ะเห็นไหมเอ่ยไม่เห็น ช่วงนี้นะคะ มีคนแบบอืมเขาแบบเผาเผาป่าหรืออะไรไม่รู้มันก็มีอาจจะมีควันเป็นพิษบ้างนะคะ ฉะนั้นแล้วก็ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกคนไม่ว่าเราจะอยู่มุมไหนของโลกใบนี้นะคะ เห็นไหมอยู่บนโลกออนไลน์เนาะ ก็ดีไปอย่างแบบนี้แหละค่ะ เราสามารถที่จะแบ่งปันความสุขให้กับผู้คนได้นะคะครูนูเลยรักการออกมาแบ่งปันนะคะ ไม่ว่าเราจะ ทำอะไรแล้วเรามีความสุขอ่ะเราสามารถส่งต่อพลังทวีนั้นนะคะ ออกไปสู่โลกใบนี้ได้นะคะ มันก็เลยทำให้ครูนูแบบ อยากจะออกมาบ่อยๆนะคะ ออกมา เราไม่ได้สนใจว่า เอ๊ะจะมีใครรักชอบฉันมากเท่าไหร่นะคะ แต่เรารู้ว่ามันมีคนรักเราอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นแล้วก่อนที่เราจะให้ใครมารักเราอ่ะ เราต้องรักตัวเองให้เป็นก่อน <laughs> เห็นไหมคุณนูรักตัวเองก็สวยขึ้นทุกวันน่ารักขึ้นทุกวันนะคะ ชมตัวเองแบบนี้แหละเราแบบว่า มันเป็นความสุขกันเนาะเห็นไหมถ้าทุกคนมีความสุขคุณก็จะ ชมตัวเองโดยที่ไม่ต้องกลัวใครจะว่าหรือว่าอะไรนะคะ เพราะว่าเราอ่ะมีความสุขของเราแบบนี้และเราก็ส่งต่อออกไปและเราก็โฟกัสเฉพาะคนที่เขารักเราและก็เห็นคุณค่าในตัวเรานะคะ <laughs> ว่าใครที่ติดตามครูนูนะคะ เดี๋ยววันหนึ่งครูนูได้เป็นบุคคลสำคัญระดับโลกแล้วครูนูก็ไม่เคยลืมใครค่ะ ทุกวันนี้นะคะ เราเรายิ่งอยู่บนโลกออนไลน์แล้วทำให้เรารู้สึกว่า อ๋อมิน่าแล้วคนที่เขาอยู่บนโลกออนไลน์เขาสำเร็จแบบยิ่งใหญ่แบบมั่นคงยั่งยืนเพราะเขาได้รู้ว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราเข้าใจผิดมานั้นทั้งหมดนั้นนะมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเราเลยนะคะ ฉะนั้นวันนี้ถ้าเรารักตัวเองเป็นนะคะ เราจะมีความรู้สึกเมื่อก่อนเราเคยคิดว่าเราเคยทำดีกับใครมาบ้างเราก็จะ คิดว่าเอ๊ะฉันทำกับคนนั้นดีกับคนนั้นคนนี้เอ๊ะคนนั้นคนนี้ไม่เห็นทำดีกับฉันเมื่อก่อนนะคะ คือเป็นแบบนี้แต่พอวันหนึ่งเราได้ก้าวขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์เราทำให้เราได้รู้ว่า จริงๆแล้วเราไม่ไม่ไม่มีไม่น่าจะเสียเวลาไปคิดแบบนั้นนะคะ เราแค่จดจำว่ามีใครที่ดีกับเราบ้าง แค่นี้มันก็โคตรสุดยอดแล้วล่ะค่ะ ฉะนั้นนะคะครูนูก็จำทุกคนค่ะที่ดีกับครูนูนะคะ และครูนูเชื่อว่านะคะครูนูจะได้กลับไปตอบแทนบุญคุณทุกคนอย่างสาสมใจในคุณงามความดีที่เขามอบให้กับครูนูค่ะ <laughs> ครูนูแบบ มีความสุขมากๆเลยนะคะ ทุกคนอ่าฉะนั้นวันนี้นะคะ ถ้าใครที่ ต้องการนะคะ ติดตามเพจหลังบ้านนาหลังคาสีส้มเห็นไหมคะหลังนาคาสีส้มก็ติดตามกับครูนูได้ที่เพจนี้เลยนะคะ อีกวันข้างหน้าก็มีมีแบบมีความฝันมีแบบไอเดียขึ้นมานะคะ ก็เริ่มทำตั้งแต่วันนี้ไม่ต้องรอให้พร้อมเนาะฉะนั้นใครที่มีไอเดียอะไรนะคะ ก็เริ่มทำเลยนะคะ อ่าก็ฝากกันไปนะคะ ส่งท้ายกันด้วยบรรยากาศบ้านนาหลังคาสีส้ม